ครับวันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรตีนตะกุย DY ยี่ห้อ JUKI นะครับผม เป็นยี่ห้อ JUKI เป็นรุ่น DU นี่ครับรุ่น DU-1181N นะครับ ตัวนี้ใส่มอเตอร์ Direct นะครับผม มอเตอร์ Direct เป็นของยี่ห้อ TSM 750 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะทำงานหนักงานหนางานอะไรได้มอเตอร์ตัวนี้ แล้วก็ พิเศษก็คือตัวนี้จะเป็นตัวกอด้ายอยู่ข้างนอกต่างหากเลยนะครับ เป็นชุดกอด้ายข้างนอก เป็นมีเซ็นเซอร์นี่ครับที่ผมตะกอ เป็นเซ็นเซอร์ตัด ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้นนะครับผมรุ่นนี้ แล้วก็สามารถ speed ช้าเร็วอยู่ตรงหน้ากล่องได้เลยนี่ครับความเร็ว speed สูงสุดก็คืออยู่ที่ 3,500 รอบ แล้วก็มีกำหนดเข็มปักเข็มยก นะครับผม แล้วก็มีตัว เปิดไฟ LED แต่ถ้าเราจะใส่เราก็ซื้อใส่เพิ่มเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่ครับเป็นมอเตอร์ DY JUKI เป็นใส่มอเตอร์ Direct นะครับ ใส่มอเตอร์ด้านข้างเลย ไม่จะมีมอเตอร์อยู่ด้านล่างนี่ครับ รูปทรงของเขาสวยงาม มาฟังเสียงดูนะครับผม นี่ผมปรับที่ 1,200 รอบนะครับ นี้ผมเย็บผ้าใบ นะครับกำหนดเข็มปักเห็นไหมครับทุกครั้งที่เราหยุดมันจะปักทุกครั้งแล้วกดเท้ามันก็จะตัวเข็มมันก็จะยกเดี๋ยวผมหยุดปรับจะปรับอยู่ที่ 1,500 รอบ นะครับ เย็บหนังหนาหนังบางโชฟา ถ้าสามารถ ได้หมดนะครับผมปรับหนาบางอยู่ที่ด้านหลังได้เลย ที่ น็อตเบอร์ 14 นี่ที่แถมที่จะมีแถมให้เรียบร้อยครับผมนี่นะครับ รูปทรงดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ มอเตอร์เข้ากับตัวจักรเลยเห็นไหมครับ ดีไซน์เข้ากับตัวจักร สวยงาม เป็นมอเตอร์เน้นนะครับ ตัวนี้เป็น 750 วัตต์มอเตอร์สำหรับพวกเย็บงานหนางานใช้งานหนักๆอย่างนี้ครับผม โอเคครับผม ถ้าท่านใดสนใจสินค้านะครับผม ก็เข้ามาลองเข้ามาดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะครับ สินค้าเรามีพร้อมให้ลูกค้าลองให้ลูกค้าดู และอีกอย่างหนึ่งช่วยฝากลูกค้าช่วยไปติดตามเพจ YouTube ของร้านไพวันช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ทางร้านด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม